ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำโมเดลแมลงหางหนีบกันค่ะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าจะทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาร่างตัวแมลงหางหนีบกันก่อนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เดียร่างเป็นตัวแมลงหางหนีบเพศเมียนั่นเองค่ะ ตัวแมลงหางหนีบเพศเมียนะคะ จะมีหางหนีบที่ตรงกว่าเพศผู้ค่ะ และก็จะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดัดลวดให้กลายเป็นโครงของตัวแมลงหางหนีบกันค่ะ
แล้วก็จะนำกระดาษชานอ้อยกับกาวนะคะ มาผสมกัน แล้วก็นำมาแปะลงบนลวดที่เราทำโครงเอาไว้นะคะ ค่ะ เมื่อเราตากโมเดลของเราจนแห้งสนิทแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการลงสีค่ะ โดยใช้สีอะคริลิกค่ะ เนื่องจากมีความคงทนแล้วก็กันน้ำค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะสำหรับโมเดลแมลงหางหนีบค่ะ ที่ทำจากเยื่อกระดาษชานอ้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนำไปให้ความรู้เกี่ยวกับแมลงหางหนีบที่ศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ค่ะ